น้องบิวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพใช่ไหมไปเจอเคสอะไรมาไปเจอเคสอะไรมา
ก็เจอเคสกับตัวเองเลยค่ะคุณ
กับตัวเองเลยนะ
ช่วงสองสามเดือนที่บิวนอนดึกมากติดต่อกันทุกคืนเลยนอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่
คุยกับแฟนอยู่หรือเปล่าทำอะไร
ไม่พี่ก็คือ
<laughs>
ก็เคลียร์ลูกค้าเสร็จใช่ไหมเพราะว่าห้าทุ่มลูกค้าก็ยังมีเข้ามาอยู่
ให้บริการกันถึงนั่งเลยนะ
อ่า ลูกค้าบอกว่าลูกค้านอนไม่หลับคันมาก
อืม
ก็คือพักผ่อนไม่เพียงพออย่างหนึ่งเกิดอาการคือคันที่ต้นคอขึ้นมา
อ่าโดนแอดมินโดนเองแล้วพูดง่าย
บิวก็คือไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะ
ๆครับ
ร่างกายแข็งแรง
อืม
แต่เมื่อภูมิคุ้มกันตก
อืม
เราทุกคนสามารถเป็นได้ซึ่งเจอกับตัวเอง
ที่ที่ ที่ตกมาจากนอนดึก
ก็คือมีรู้สึกอาการคันและ
อ่า
เริ่มขึ้นที่คอก่อนหลังคอ
คอหลังคอนะอันนี้คือสิบห้ามีนาคมเองใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
สดสดร้อนๆเลยนะ
อ่าใช่เพราะอันนี้คือที่แสดงอาการออก
โอ้โห โอเคอ้าวนี่ภาพที่หนึ่งสิบห้ามีนาคมเริ่มเป็น
ระหว่าง ค่ะ สิบห้ามีนาคมเป็นบิวก็ยัง
อ่า ภาพต่อมายี่สิบสามมีนาคม
บิวก็ยังไม่ไปหาหมอหรืออะไรนะเพราะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่บิวอยากทดลอง
เออ ลองของ
ใช่
เออ
ว่าที่บอกลูกค้าห้ามกินห้ามกินเนี่ยจริงไหม บิวก็งดเอ้ยบิวไม่งดบิวกิน
เลย จัดเลย
เนื้อวัวปลาร้าเกลือน้ำอัดลม
จัดเต็ม เอาให้มันขึ้นเลย
ใช่ใช่ ระหว่างนั้นหนึ่งอาทิตย์ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
เออ ผลปรากฏว่า
มัน มันคันรูปเนี้ยก็คือมันคันจนแบบว่านอนเนี่ยที่ลูกค้าบอกว่าเออนอนไม่ได้เลยมันคันต้องตื่นอันนี้จริงตรงคอที่ใต้คอแดงๆอะค่ะมันตื่นมาเกาไม่รู้ตัวเลยนะ
อ่า อืม เออ ไอ ไอไอวงกลมเนี่ยนะ
ใช่เกาจน้
โอ
น้ำเหลืองซึมน้ำเหลืองซึมเสร็จบิวก็อ่ะอยากรู้ว่าถ้าไปหาหมอหมอจะบอกว่าอะไรหมอถามคำแรกว่า
อ่า เออ
นอนดึกใช่ไหม
อันแน่หมอรู้ด้วย
บิวก็เลยตอบว่าใช่ค่ะ
อืม
หมอก็เลยบอกว่าภูมิตกค่ะ
โอ้ฮะ
แล้วหมอก็บอกอีกว่าโรคนี้รักษาไม่หายนะ
โรคภูมิตกเนี่ยนะ
ใช่ต้องนอกจากที่จะต้องทำภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง
ไม่มียารักษา
อ่าใช่หมอจะให้ยาทายาทาแล้วก็ให้ยาแก้แพ้มา
อืม อืม อ่า
แล้วเขาบอกว่าให้ไปกลับไปทำภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงโดยการออกกำลังกายหรือว่านอนเร็วขึ้นซึ่งบิวคิดว่าบิวก็คงไม่กินยาที่หมอให้เพราะว่าก็รู้อยู่ว่ามันแค่ระงับอาการ
เออเออเออ
มันเป็นสเตียรอยด์
อ่าฮะ
กลับมาซัดเอนไซม์เช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่ง
อืม สองซองต่อวัน
ใช่ค่ะ
กินไปสองวันผลปรากฏว่าสะเก็ดเริ่มหลุดนี่ทุกเม็ดเลยนะบันทึกไว้ทุกเม็ดเลยนะ
กิน อยากเอามาเป็นเคสบอกต่อทุก้คนกินวันแรกคันจริงตามที่ทุกคนเป็นเลย
โอ โอ้โหเป๊ะเลย
อดทนทาวัสลีนใช้สบู่เด็กพวกนี้ตามที่เราแนะนำลูกค้าเนี่ยแหละ
เราก็มาแนะนำตัวเองเออ
ก็ทาวัสลีนช่วยด้วยไม่ให้มันแห้งถ้ามันแห้งเมื่อไหร่นี้อาการคันก็เริ่มมา
เออ
แบบนี้ถ้าไปโดนแดดหรือเหงื่อออกยิ่งแสบยิ่งคัน เหงื่อคงเค็มแล้วมันก็คือแสบๆคันๆก็รีบทำความสะอาดโดยการเช็ดด้วยน้ำ
เออ ครับ
ไม่ให้แบคทีเรียมันสะสม
อ่า
ก็กินเจนิฟูดเช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่งเรื่อยๆจนสะเก็ดหลุดสะเก็ดหลุดแล้วก็จะแดงๆ
ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมหรือ สี่ วันหลังจากที่กินเอนไซม์อ่า
อันนี้จะแดงค่ะ
แดง
คือหลังหลังอาบน้ำค่ะ
อ่า ก็ถือว่าเร็วขึ้นชัดเจนมากเลยนะแล้วก็ตอนนอนล่ะนอนหัวค่ำขึ้นไหม
อยู่นอนสามทุ่มเลยตามที่คุณดาวุฒแนะนำ
เอ อตามที่หมอบอกเลยนะเออเปลี่ยนเวลานอนแล้วกินเอนไซม์
ก็มันดีขึ้นในเจ็ดเจ็ดวัน
อืม วันที่สามสิบมีนาคมเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
ใช่แต่ยังเหลือรอยที่เป็นรอยเหมือนรอยค้ำๆรอยแผลที่เราเป็นสะเก็ดหลุดอะค่ะ
อ่าฮะไม่น่าเชื่อนะ จากวันที่สิบห้ามีนาคมมาจนถึงสามสิบมีนาคมทั้งหมดสิบห้าวันจบเลยนะเหลือแค่รอยรอยดำๆที่มันเป็นสะเก็ด
เรียบร้อย
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ สี่สิบ กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า